สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ผมยิ่งครับ ช่องดูพระดีครับ วันนี้นะครับ เห็นพระปิดตาที่อยู่ด้านหน้านี้ไหมครับผมนะครับ ปิดตาครับเฮงแสนล้านครับ นี่ หลวงปู่เฮงปภาโสครับ นี่ครับ ปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้ครับ หลวงปู่เฮงปภาโส นี่คือเหรียญตัวอย่างนะครับ สวยมากเลยนะครับ เหรียญปิดตารุ่นนี้นะครับ ก็จะสร้างในปีนี้นะครับ อยู่ในวาระ8รอบหลวงปู่เฮงปภาโสนั่นเองนะครับ ดูนะครับผมด้านหลังครับ หลังยันตรีครับ สวยนะครับ นี่คือชุดแถมยกลังนะครับ ชุดแถมยกลังนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อก้นครกนะครับ ก้นครกนะครับ ตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองคำ แล้วก็ตะกรุดเงินแล้วก็ตะกรุดทองแดง นะครับ ผมบอกเลยนะ3เหรียญนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง3องค์นี้แหมขออภัยด้วยครับ3องค์นี้นะครับ เป็นชุดแถมยกลัง มีแต่คนอยากได้ ต้องบอกก่อนนะ มีแต่คนอยากได้ นะครับ มีแต่คนอยากได้เลย ถ้าเป็นชุดแถมยกลังเนี่ย แต่วันนี้นะ ผมจะเอามาเปิดลุ้นทั้งหมด100องค์ก่อน3องค์นี้นะครับ ถ้าปิดหมดทุก100เบอร์นะ3องค์นี้ผมจะแจกเลย สุ่มแจกเลยครับ สุ่มแจก ทั้ง100เบอร์ว่าใครจะได้นะครับ3องค์นี้เลยนะ สุ่มแจกให้เลยนะครับ แถมยกลังก้นครก ตะกรุดทองคำตะกรุดเงิน ตะกรุดทองแดง นะครับ วาระดีครับนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เฮงนะครับ ปีนี้นะครับ ท่านอายุ 96 ปีนะครับ หรือ 8 รอบนั่นเองนะครับ ก็เลย มีปิดตารุ่นนี้ออกประมาณเดือนมีนานะครับ ชื่อรุ่นเฮงแสนล้านนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับสำคัญที่สุดครับ ตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองคำ3องค์นะครับ มีตะกรุดทองคำ3องค์ แล้วก็กำไลเดี่ยวอีก3องค์กำไลเดี่ยว ทองคำนะครับ แล้วก็ตะกรุดเงินนะครับอีก5นะครับกำไลเดี่ยว อีก5นะครับ เป็นเงินนะ แล้วก็ตะกรุดทองแดงอีก5องค์ แล้วก็กำไลเดี่ยวอีก5องค์นะครับ ราคาแบ่งปันสุดๆครับลูกค้าบอกเลย นะครับ ราคาแบ่งปันสุดๆนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอีกสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ แต่ละเหรียญนะครับ ราคาแบ่งๆสุดๆเลยวันนี้นะครับ เอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ แอดไลน์ไว้ครับ @pradee มีแอดด้านหน้านะครับ ส่วนท่านที่เป็นสมาชิกในไลน์แล้วเดี๋ยวเราแจ้งไปนะครับ บอกเลยว่าแบ่งปันสุดๆสำคัญครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ3องค์นี้ครับผมนะครับ แถมยกลัง3องค์นี้ตะกรุดเงิน ตะกรุด ทองแดงและตะกรุดทองคำนะครับ ให้ไปเลยนะครับ ใครจะโชคดีครับนะครับ มาลุ้นแล้วกันนะครับ เลือกเบอร์ให้ถูกนะครับ โอเคครับ แอดไลน์ไว้นะครับ เจอกันในไลฟ์สดนะครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ